ทีเด็ดฟุตบอลประจำวันอาทิตย์ที่ 20 กุมภาพันธ์ 2565 ท่านอยู่กับเหลาร้อยหลาอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้มีให้กัน 4 คู่อีกเช่นเคยนะครับ อัดแน่นจัดเต็มกับเหลาร้อยหลานะครับ กดติดตามกดแจ้งเตือนกันได้นะครับ ช่องทางของ YouTube Channel เหลาร้อยหลานะครับ เมื่อวานอิ่มหนำสำราญกันเรียบร้อยนะครับ วันนี้ก็มาสรุปบทวิเคราะห์กันต่ออีก วันหนึ่งนะครับ สุดสัปดาห์แบบนี้วันอาทิตย์แบบนี้มีให้กัน 4 คู่นะครับ อีกเช่นเคยนะครับ เป็นทางด้านของพรีเมียร์ลีกของอังกฤษนะครับแมนยูบุกไปเยือนทางด้านของลีดยูไนเต็ดวูฟแฮมตันเปิดบ้านรับเลสเตอร์ซิตี้นะครับแล้วก็ไปกันที่กัลโช่เซเรียอาของอิตาลีครับอินเตอร์มิลานเปิดบ้านรับซัสซูเอโลปิดท้ายกันด้วยนะครับบาเลนเซียนะครับเปิดบ้านรับบาร์เซโลนานะครับ4คู่วันนี้อัดแน่นจัดเต็มอีกเช่นเคยนะครับรับทรัพย์กันเต็มๆอาทิตย์นี้อีกเช่นเคยนะครับกับเหลาร้อยหลานะครับคู่แรกกันต่อเลยนะครับเอเชียนแฮนดิแคปนะครับเป็นทางด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบุกไปเยือนลีดยูไนเต็ดแล้วก็ราคาเปิดมาที่ครึ่งควบลูกนะครับ คู่ที่2เป็นทางด้านของวูฟแฮมตันนะครับราคาเปิดมาเนี่ยเป็นทางด้านของวูฟแฮมตันต่อที่ราคาเสมอนะครับอาจจะไหลขึ้นนะครับก็ต้องรอดูก่อนเตะอีกทีนึงนะครับทางด้านของกัลโช่เซเรียอาของอิตาลีครับอินเตอร์มิลานเนี่ยราคาเปิดมาที่ลูกครึ่งเลยนะครับไกลเลยนะครับกับซัสซูเอโลนะครับคู่สุดท้ายเป็นทางด้านของบาเลนเซียนะครับเป็นรองอย่างบาร์เซโลนาอยู่ครึ่งลูกนะครับบาร์เซโลนาเปิดเอเชียนแฮนดิแคปราคามาที่ครึ่งลูกนะครับทั้งหมด4คู่วันนี้นะครับไปวิเคราะห์กันต่อเลยนะครับคู่แรกนะครับที่แอโรโลสนะครับเตะกัน3ทุ่มตรง ลีดยูไนเต็ดครับเปิดบ้านรับการเยือนผีแดงอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับอุณหภูมิ10องศาพยากรณ์อากาศว่าฝนจะตกด้วยนะครับคู่นี้นะครับ ผลงานล่าสุดของทั้งคู่นะครับ6นัดหลังที่เจอกันมาเนี่ยเป็นทางด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับถือสถิติที่เหนือกว่าชนะถึง3ครั้งเสมอกัน2ครั้งนะครับแล้วก็ทางด้านของลีดยูไนเต็ดชนะไป1ครั้งล่าสุดเนี่ยเป็นทางด้านของแมนยูนะครับถล่มไปถึง5-1ในโอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับ ก่อนหน้านั้นเนี่ยเสมอกัน 0-0 ในแอโรโรสแห่งนี้นะครับ ปี 2020 ครับเป็นแมนยูนะครับชนะได้ถึง6-2 ก่อนหน้านั้นปี 2011 เนี่ยในลีกคัพในแมนยูชนะ 3-0 นะครับ FA คัพในปี 2010 ลีดยูไนเต็ดชนะได้ 1-0 นะครับแล้วก็ปี 2004 ย้อนไปไกลเลยนะครับเสมอกัน1-1 ในพรีเมียร์ลีก การเดินทางวันนี้ครับจากแมนเชสเตอร์มาที่ลีดนะครับ59 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับตารางคะแนนครับ แมนยูอยู่อันดับ 4 ของตารางนะครับแข่งไป 25 นัดมี 43 คะแนนประตูได้เสียบวกอยู่ 8 ลูกนะครับที่มีลุ้นไปยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในปีหน้าก็มีทางด้านของเวสต์แฮมอาร์เซนอลท็อตแนมฮอตสเปอร์ แล้วก็อาจจะมีถึงวูฟแฮมตันด้วยนะครับผมที่พยายามลุ้นกันไปแชมเปี้ยนส์ลีกในปีหน้านะครับลีดยูไนเต็ดบ้างครับอยู่อันดับที่ 15 นะครับ23 นัด 23 คะแนนประตูได้เสียลบอยู่ 19 ลูกนะครับพ้นโซนอันตรายมาแล้วนะครับแล้วก็ต้องทำคะแนนเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับเพื่อที่จะหนีโซนอันตรายที่จะ เสี่ยงต่อการตกชั้นนะครับ ผลงานล่าสุดของทั้งคู่กันต่อเลยนะครับทางด้านของเจ้าบ้านอย่างลีดยูไนเต็ดเนี่ย6นัดหลังที่ผ่านมาเนี่ยชนะ2นัดเสมอ1นัดนะครับแพ้3นัดนะครับล่าสุดเนี่ยเพิ่งบุกไปแพ้ท็อฟฟี่มานะครับ3-0 เสมอกับแอสตันวิลล่า 3-3 ในการไปเยือนเช่นกันนะครับแพ้ให้กับนิวคาสเซิลในบ้านนะครับ1-0 ชนะเวสต์แฮมในพรีเมียร์ลีกนะครับในการไปเยือนเนี่ย3-2 ใน FA คัพไปเยือนเวสต์แฮมแพ้มา 2-0 ชนะเบอร์ลี่ในพรีเมียร์ลีก3-1 นะครับทางด้านของแมนยูบ้างครับผู้มาเยือนวันนี้นะครับผลงาน6นัดหลังที่ผ่านมาเนี่ยเพิ่งชนะไบรตันมาได้2-0 แต่ฟอร์มไม่ค่อยดีนะครับแต่ยิงได้นะครับ2-0 ก่อนหน้านั้นเสมอเซาท์แฮมป์ตัน 1-1 เสมอกับเบอร์ลี่ 1-1 ครับเสมอกับมิดเดิลสโบรใน FA คัพ1-1 ชนะเวสต์แฮมในพรีเมียร์ลีก 1-0 นะครับแล้วก็ไปเยือนเบรนท์ฟอร์ดในพรีเมียร์ลีกชนะได้3-1 ทางด้านของลีดยูไนเต็ดนับเฉพาะเกมในบ้านนะครับ6นัดหลังเนี่ยชนะ2เสมอ2แพ้2นะครับล่าสุดในแพ้ให้กับนิวคาสเซิลไป1-0 ชนะเบอร์ลี่ 3-1 ครับแพ้อาร์เซนอล4-1 เสมอเบรนท์ฟอร์ด 2-2 นะครับชนะคริสตัลพาเลซ 1-0 เสมอเลสเตอร์ซิตี้นะครับ1-1 นะครับทางด้านของแมนยู6นัดหลังนะครับในการไปเยือนเนี่ย ยังไม่แพ้ใครก็จริงนะครับแต่ชนะแค่2นัดนะครับจอมเสมอมากครับในการไปเยือนเนี่ยเสมอถึง4นัดนะครับล่าสุดก็เพิ่งเสมอกับเบอร์ลี่ไป1-1 ชนะเบรนท์ฟอร์ดนะครับ3-1 ไปเยือนแอสตันวิลล่าเสมอ 2-2 เสมอนิวคาสเซิล 1-1 ครับชนะนอริช 1-0 เสมอเชลซี1-1 ยิงได้ทุกนัดนะครับทางด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ยังไม่เสมอเกม0นะครับ เรตติ้งวันนี้ครับ ความยากอยู่ที่เจ้าบ้านแน่นอนครับ5คะแนนนะครับทางด้านของแมนยูเนี่ยความยากอยู่ที่2คะแนนนะครับนัดหน้าลีดยูไนเต็ดเจอกับท็อตแนมฮอสเปอร์นะครับเปิดบ้านนะครับ แล้วก็ไปเยือนเลสเตอร์ซิตี้ ทางด้านของแมนยูนะครับนัดหน้าเนี่ยต้องไปเยือนทางด้านของแอตเลติโกมาดริดในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับ ก็วันนี้นะครับรังนิกจะจัดตัวยังไงก็ต้องมาดูกันอีกทีนึงนะครับไปดูขุมกำลังกันต่อเลยนะครับเจ้าบ้านวันนี้ขาดเฟอร์โปอีกเช่นเคยนะครับรอเช็คความฟิตของเควินฟิลิปที่หายเจ็บกลับมาเลียมคูเปอร์รอเช็คความฟิตนะครับรวมไปถึงสจวตดักลาสนะครับกองกลางตัวทำเกมวันนี้ลงสนามไม่ได้นะครับมีผลกระทบต่อทีมแน่นอนแต่ยังมีราฟินยาแล้วก็แฮร์ริสันแล้วก็รวมไปถึงแดเนียลเจมส์นะครับที่เป็นผู้เล่นอดีตผู้เล่นของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่ด้วยนะครับ เบรนท์ฟอร์ดวันนี้ยังรอเช็คความฟิตนะครับถ้าลงได้ก็ปั่นป่วนทางด้านของแมนยูอยู่บ้างนะครับยอเรนเต้ก็มีลุ้นนะครับที่จะลงสนามได้ในวันนี้ทางด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดวันนี้ขาดคาวานี่นะครับรอเช็คความฟิตนะครับ เนมันยาเวนมาติดนะครับวันนี้ลงสนามไม่ได้รวมถึงราฟาเอลวารานนะครับที่ลงสนามไม่ได้วันนี้นะครับเจ็บมาเพิ่มกันอีก2คน ก็ต้องรอดูนะครับว่าคู่กองหลังเนี่ยแม็กควายจะยืนคู่กับใครนะครับ คริสเตียโนโรนัลโด เฟอร์นันเดสนะครับ แรดฟอร์ดนะครับรวมไปถึง เฟสนะครับวันนี้ฟิตลงสนามอีกเช่นเคยนะครับซานโชนะครับลงสนามได้นะครับลากเลื้อยแล้วก็มีทางด้านของอีเลงกาที่จะเปลี่ยนลงมาทำเกมคู่กลางก็น่าจะเป็นป็อกบายืนคู่กับแม็กโคมิเน่นะครับวันนี้อาจจะใช้เป็นลินเดเลฟนะครับคู่ยืนคู่กับแม็กควายนะครับ แม็กควายนะครับไม่ใช่แม็กควายขอโทษทีนะครับ ไปต่อกันต่อนะครับคู่นี้ครับแมนยูเนี่ย เกมล่าสุดที่ผลงานที่ผ่านมาเนี่ย ดูแล้วเนี่ยฟอร์มเนี่ยสู้ทางด้านของไบรตันไม่ได้เลยนะครับที่ชนะกันมา 2-0 เนี่ยอยู่ที่ความคมเท่านั้นนะครับ เกมรูปเกมเนี่ยสู้ไม่ได้เลยนะครับอีกทั้งยังต้องไปทำเกมศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในนัดหน้าอีกเนี่ยรังนิกอาจจะผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนผู้เล่นลงสนามกันในวันนี้นะครับเพราะฉะนั้นครับลีดยูไนเต็ดมีลุ้นที่จะแบ่งแต้มกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้นะครับเพราะว่าจอมเสมออยู่แล้วนะครับแล้วก็พยากรณ์อากาศว่าฝนจะตกอีกด้วยนะครับแต่ทางด้านของแมนยูเนี่ยชอบฝนนะครับเจอฝนที่ไรเนี่ยมีแต้มยิงได้ตลอดนะครับเพราะฉะนั้นครับคู่นี้ครับเหล่าร้อยหลามองว่าแมนยูเนี่ย1แต้มอาจจะมีแน่ๆครับแต่ก็ต้องลุ้นเฉียดฉิวเนี่ยอาจจะเฉือนวิวนะครับชนะลีดยูไนเต็ด1ลูกนะครับแล้วก็เก็บคะแนนกลับโอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับ คู่นี้ครับเชื่อมั่นว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอาจจะเอาชนะลีดยูไนเต็ดก็เป็นได้นะครับแล้วก็ต้องไปลุ้นอีกทีหนึ่งกลางสัปดาห์นะครับที่ต้องไปเยือนทางด้านของแอตเลติโกมาดริดนะครับแต่คู่นี้ฟันธงไปที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับต่อที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับครึ่งควบลูกนะครับใครได้ราคาที่ครึ่งลูกก็รีบจิ้มกันเลยนะครับ ไปต่อกันที่คู่ที่2นะครับเป็นทางด้านของวูฟแฮมตันเปิดบ้านรับการมาเยือนของเลสเตอร์ซิตี้คู่นี้เตะกัน5ทุ่มตรงนะครับ ที่มิลลินิกสเตเดียมนะครับอุณหภูมิ5องศานะครับพยากรณ์อากาศว่าฝนจะตกอีกเช่นเคยนะครับ คู่นี้เจอกันมา6ครั้งหลังเนี่ยเป็นทางด้านของเลสเตอร์ซิตี้นะครับถือสถิติที่เหนือกว่าชนะได้2ครั้งเสมอกันซะส่วนมากนะครับ3ครั้งแล้วก็วูฟแฮมตันชนะได้1ครั้งล่าสุดเนี่ยเป็นทางด้านของเลสเตอร์ซิตี้นะครับชนะไป1-0ก่อนหน้านั้นเนี่ยเสมอกัน 0-0 ในบ้านของวูฟนะครับบ้านของเลสเตอร์ปี 2020 ชนะไป1-0 บ้านของวูฟนะครับเสมอกัน 0-0 รวมไปถึงปี 2019 นะครับ2ปีนะครับ 2020 แล้วก็ 2019 เนี่ยบ้านใครบ้านมันเนี่ยก็เสมอกัน0-0นะครับมีทางด้านของวูฟแฮมตันนะครับชนะได้ในปี 2019 ในบ้านของวูฟแฮมตันนะครับการเดินทางวันนี้ครับจากเลสเตอร์มาที่วูฟ 67 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ ตารางคะแนนครับวูฟแฮมตันยังมีโอกาสลุ้นที่จะไปแชมเปี้ยนส์ลีกอยู่นะครับในปีหน้าเนี่ยแข่งไป 23 นัดมี 37 คะแนนประตูได้เสียบวกอยู่ 4 ลูกนะครับอยู่อันดับ 8 ทางด้านของเลสเตอร์ซิตี้นะครับแข่งไป 22 นัดนะครับ27 คะแนนประตูได้เสียลบอยู่ 5 ลูกอยู่อันดับที่ 11 ตามหลังวูฟแฮมตันอยู่ 10 คะแนนนะครับผลงานล่าสุดของทั้งคู่นะครับ 6 นัดหลังที่ผ่านมาเนี่ยทางด้านของเจ้าบ้านอย่างวูฟแฮมตันชนะ 4 นะครับ แพ้ 2 นัดนะครับ ล่าสุดเนี่ยเพิ่งชนะทางด้านของท็อตแนมฮอสเปอร์ได้ครับ2-0เลยนะครับ ก่อนหน้านั้นแพ้อาร์เซนอล 1-0 แพ้นอริชในเอฟเอคัพ1-0ไปเยือนเบรนท์ฟอร์ดนะครับชนะได้ 2-1 ชนะเซาท์แฮมป์ตัน 3-1 ชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดในเอฟเอคัพ3-0ทางด้านของเลสเตอร์ซิตี้บ้างครับ 6 นัดหลังเพิ่งชนะมานะครับนัดเดียวเท่านั้นเองนะครับ เสมอ 2 นัดแพ้ถึง 3 นัดนะครับล่าสุดเนี่ยในบอลยุโรปชนะเลนเดอร์นะครับ4-1ในบ้าน เสมอกับเวสต์แฮมนะครับ2-2ในบ้าน แพ้ลิเวอร์พูลในการไปเยือนครับ 2-0 แพ้นอตติงแฮมฟอเรสต์ในการไปเยือน4-1เสมอกับไบรตัน1-1นะครับ แล้วก็แพ้กับท็อตแนมฮอสเปอร์ไป3-2นะครับ ทางด้านของเจ้าบ้านอย่างวูฟแฮมตันนะครับนับสถิติเฉพาะเกมในบ้านเนี่ย ชนะ 2 นัดนะครับเสมอ 1 นัดแพ้ 3 นัด 2 นัดล่าสุดเนี่ยแพ้ 1-0 ทั้ง 2 นัดนะครับแพ้อาร์เซนอลกับนอริช1-0 ทั้ง 2 นัด ชนะเซาท์แฮมป์ตันในบ้านครับ3-1ชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด3-0เสมอเชลซี 0-0 นะครับแพ้ลิเวอร์พูล1-0ทางด้านของทีมเยือนบ้างครับ 6 นัดหลังเก็บได้แค่คะแนนเดียวนะครับที่เสมอกับลิเวอร์พูลไป3-3ที่เหลือเนี่ยแพ้ถึง 5 นัดนะครับ ล่าสุดก็แพ้ให้กับลิเวอร์พูลไป 2-0 นะครับแพ้นอตติงแฮมฟอเรสต์ 4-1 แพ้แมนเชสเตอร์ซิตี้6-3นะครับเสมอลิเวอร์พูล 3-3 แพ้นาโปลี 3-2 แพ้แอสตันวิลล่า2-1นะครับ เรตติ้งวันนี้ครับเจ้าบ้านเนี่ยงานอยู่กลางๆนะครับ3คะแนนเต็ม 5 ความยากเนี่ยอยู่ทางด้านของเลสเตอร์นะครับ4คะแนนเลยนะครับวันนี้วูฟแฮมป์ตันนัดหน้าต้องไปเยือนเวสต์แฮมนะครับความยากอยู่ที่4คะแนน เลสเตอร์ซิตี้ได้เปรียบในนัดแรก นัดหน้าต้องไปเยือนเลนเดอร์นะครับความยากก็เลยอยู่ที่1คะแนนเท่านั้นเองนะครับก็ไม่ต้องห่วงอะไรสำหรับนัดหน้านะครับนัดนี้ก็ต้องมีสมาธิตั้งใจกับนัดนี้มากกว่านะครับทางด้านของเลสเตอร์ซิตี้ เจ้าบ้านครับขุมกำลังวันนี้ไม่มีเจ้ามูตินโญ่นะครับกองกลางตัวทำเกมสำคัญนะครับที่เหลือเนี่ย ลงสนามได้ครบนะครับทางด้านของวังฮีชานกลับมาแล้วนะครับ เจมิเนสนะครับโคดี้นะครับ เจ้ามูตินโญ่เนี่ยยังลงสนามไม่ได้ครับ นาเวสนะครับ ก็ยังรอเช็คความฟิตอยู่อย่างซาซิดด้วยนะครับทางด้านของทีมเยือนบ้างครับขุมกำลังเนี่ยขาดโซยนชูนะครับที่ลงสนามไม่ได้นะครับ รวมไปถึงเจมส์เมดิสันนะครับ ตัวหลักทำเกมนะครับที่ลงสนามไม่ได้ที่เหลือเนี่ยรอเช็คความฟิตของเจมี่วาร์ดี้จอห์นนี่อีแวนนะครับแล้วก็คาสซินเย่นะครับที่ต้องรอเช็คความฟิต เตเลมังก็ยังทำเกมอยู่ในแดนกลางอยู่ครับรวมไปถึงดาก้าที่ใช้ความเร็วลากเลื้อยกันอยู่ทางปีกทั้งสองฝั่งนะครับ วันนี้ครับคู่นี้เป็นทางด้านของวูฟแฮมตันนะครับเปิดราคามาที่เสมอนะครับ ก็เรียกกันได้ว่า เจอกันทีไรเนี่ย เสร็จเลสเตอร์ตลอดนะครับแล้วก็สกอร์ออกไปทางด้านต่ำด้วยนะครับแต่คู่นี้เหล่าร้อยหลามองว่าครับวูฟเจ้าบ้านเนี่ยดูดีกว่านะครับเพราะฉะนั้นนะครับราคาเสมอแบบนี้น่าลุ้นไปที่วูฟมากกว่านะครับเสียงเชียร์ในบ้านเจ้าบ้านเนี่ยน่าจะทำเกมแล้วก็บุกต่อเนื่องได้นะครับผมเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับเหล่าร้อยหลามองว่าต่อที่วูฟแฮมตันราคาเสมอนะครับผม ต่อกันที่คู่ที่3นะครับไปกันที่ลาลิก้าของสเปนนะครับวาเลนเซียครับเปิดบ้านรับการเยือนของบาร์เซโลนาคู่นี้เตะกัน 4 ทุ่ม 15 นาทีนะครับ ที่บาเลนเซียวันนี้อุณหภูมิ 15 องศานะครับท้องฟ้าแจ่มใสเลยนะครับมีแดด ท้องฟ้าปลอดโปร่งเลยนะครับมีแดดด้วยนะครับ เจอกันมาเนี่ย6นัดหลังเนี่ยคู่นี้เนี่ยเป็นทางด้านของบาร์เซโลนานะครับชนะได้3ครั้งเสมอกันแค่1ครั้งนะครับแล้วก็บาเลนเซียชนะไป2ครั้งนะครับเรียกกันว่าสูสีเลยนะครับ ล่าสุดเนี่ยเป็นทางด้านของบาร์ซ่าชนะได้นะครับในบ้านของตัวเองเนี่ย3-1ก่อนหน้านั้นบาร์ซ่าไปเยือนชนะได้ 3-2 เสมอกันใน บ้านของบาร์เซโลนานะครับ2-2บาเลนเซียชนะในปี 2020 นะครับ 2-0 เลยนะครับแล้วก็บาร์เซโลนาในปี 2019 เนี่ยชนะ 5-2 ในบอลถ้วยปี 2019 บาเลนเซียไปเยือนชนะได้2-1ครับ การเดินทางวันนี้ครับจากบาร์เซโลนานะครับมาที่บาเลนเซียเนี่ย299 กิโลเมตรนะครับตารางคะแนนครับ บาร์เซโลนานะครับแข่งไป 23 นัดมี 39 คะแนนประตูได้เสียบวกอยู่ 11 ลูกอยู่อันดับที่ 5 นะครับมีลุ้นที่ขึ้นไปเตะบอลยุโรปในปีหน้าเนี่ยมีเบียดกันเนี่ยอย่างทางด้านของแอตเลติโกมาดริดนะครับแล้วก็รวมไปถึงบียาร์เรอัลด้วยนะครับ ทางด้านของบาเลนเซียบ้างนะครับอันดับ 12นะครับมี30 แต้มนะครับแข่งไป 24 นัดประตูได้เสียลบอยู่ 2 ลูกนะครับ ผลงานทั้งคู่นะครับ 6 นัดหลังที่ผ่านมานะครับทางด้านของเจ้าบ้านก่อนเลยนะครับเพิ่งแพ้ให้กับอาราเบสมา2-1ก่อนหน้านั้นเสมอกับบิลเบา 1-1 นะครับเสมอเรอัลโซซิเดตนะครับ0-0ชนะคาดิสในบอลถ้วยนู่นเลยนะครับ2-1แล้วก็แพ้กับแอตเลติโกมาดริดนะครับ3-2เสมอเซบีย่า1-1นะครับผลงานไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับช่วงหลังที่ผ่านมาของบาเลนเซียทางด้านของบาร์เซโลนาบ้างครับ เพิ่งเสมอกับทางด้านของนาโปลีมานะครับในเกมยุโรปเนี่ย1-1เกมนั้นเนี่ยถ้าใครได้ดูเนี่ย บาร์เซโลนาทำเกมบุกได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับแต่ ตอนที่จบสกอร์เนี่ยทำได้ไม่ค่อยดีนะครับ ก่อนหน้านั้นเนี่ยเสมอกับเอสปันยอลในการไปเยือนนะครับ2-2ชนะแอตเลติโกมาดริด4-2ในบ้านนะครับ ชนะอาลาเบส1-0ในการไปเยือนเสมอแอตแลนติกบิลเบา 2-2 นะครับแล้วก็เสมอเรอัลมาดริด2-2นะครับ6นัดหลังยิงได้ทุกนัดนะครับทางด้านของบาร์เซโลนา น่าจะ วันนี้น่าจะ full team มากนะครับ บาเลนเซียครับนับเฉพาะเกมในบ้านบ้างนะครับ6นัดหลังที่ผ่านมาเนี่ยเกมในบ้านเนี่ยแพ้แค่นัดเดียวนะครับเสมอ3นัดนะครับแล้วก็ชนะ2นัดนะครับล่าสุดเนี่ยเสมอกับเรอัลโซซิเดดไปแบบไร้สกอร์นะครับ0-0ในบอลถ้วยเนี่ยชนะคาดิส 2-1 นะครับเสมอเซบีย่า1-1 แพ้เอสปันยอน2-1 ชนะเอลเช่นะครับ2-1 แล้วก็เสมอกับราโยบายากาโนไป1-1นะครับทางด้านของบาร์ซ่านะครับนับเฉพาะเกมเยือน6นัดหลังที่ผ่านมาเนี่ยฟอร์มดีเลยนะครับ ไม่แพ้นะครับชนะ3เสมอ3นะครับล่าสุดไปเสมอกับเอสปันยอนแบบ น่าเสียดายมากนะครับ2-2 ก่อนหน้านั้นไปเยือนอาราเบสชนะมาได้1-0นะครับเสมอแอตเลติกบิลเบา 2-2 ในบอลถ้วยนะครับไปเยือนกรานาดาเสมอ 1-1 ชนะทางด้านของ ลินาเลสเดโปติโวในบอลถ้วยนะครับ2-1 ชนะเรอัลมายอร์กา1-0นะครับในเกมเยือนก็ยัง ฟอร์มดีนะครับลูกทีมของชาบี้เฮอร์นันเดสนะครับคะแนนความยากวันนี้อยู่ที่เจ้าบ้านอย่างบาเลนเซียแน่นอนครับเต็ม5คะแนนเลยนะครับบาซ่าอยู่ที่2คะแนนนะครับ นัดหน้าบาเลนเซียไปเยือนมายอร์กานัดหน้าบาซ่าต้องไป เยือนทางด้านของนาโปลีนะครับ ก็ต้องรอดูนะครับว่าวันนี้ชาบี้จะจัดตัวลงสนามยังไงนะครับผู้เล่นกันต่อเลยนะครับทางด้านของเจ้าบ้านเนี่ยขาดตัวหลักอยู่3คนนะครับเป็นทางด้านของแนวรับทั้งหมดนะครับผู้รักษาประตูคีเลเซนนะครับแล้วก็เปาลิสต้านะครับกองหลังตัวหลักนะครับ อาเดเลเต้นะครับก็ยังลงสนามไม่ได้นะครับ ทางด้านของบาร์เซโลนาครับทางด้านของ ตัวหลักอย่างอิลิกาเซียนะครับกองหลังตัวหลักรวมไปถึงเจอราร์ดปีเก้ที่โดนใบเหลืองครบนะครับโดนแบนไปนะครับนัดนี้ แล้วก็เดปายนะครับลงสนามไม่ได้นะครับ อาโรโยนะครับที่ลงสนามไม่ได้อีกคนนึงนะครับแล้วก็เซอร์จิโรเบโตด้วยนะครับ ก็ต้องมาดูครับว่านัดนี้จะปวดหัวหรือไม่นะครับทางด้านของชาบี้เฮอร์นันเดสนะครับ ว่าจะลูกทีมเนี่ยจะทำได้ดีขนาดไหนนะครับคู่นี้ครับเหล่าร้อยหลามองว่านะครับ บาซ่ากลางสัปดาห์ที่ผ่านมาดูเกมเล่นกับนาโปลีแล้วเนี่ยทำเกมรุกได้แบบจัดจ้านมากโอกาสยิงเยอะมากแต่จบสกอร์ไม่ได้ครับทางด้านของฟอร์รันตอเรส วันนี้เจอกับบาเลนเซียนะครับที่เป็นค้างคาวหงอยไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นนะครับบาซ่ามีโอกาสเก็บ3แต้มแล้วก็กลับออกไปจาก ถิ่นของบาเลนเซียได้นะครับค้างคาววันนี้ต้องดูครับว่าจะอุดได้อยู่หรือไม่นะครับหรือจะแบ่งแต้มบาร์เซโลนาได้หรือไม่นะครับเกมที่กังวลชาบี้เฮอร์นันเดสน่าจะกังวลเกมกลางสัปดาห์มากกว่านะครับเพราะฉะนั้นครับคู่นี้ครับเหล่าร้อยหลามองว่าให้รองที่บาเลนเซียดีกว่านะครับครึ่งลูกนะครับผม ไปปิดท้ายกันที่ กัลโช่เซเรียอาของอิตาลีนะครับอินเตอร์มิลานเปิดบ้านรับการเยือนของซัสซูเอโลคู่นี้เตะกันเที่ยงคืนตรงที่สตาดิโอกุสเป้มัสซ่านะครับอุณหภูมิ 10 องศานะครับเมฆครึ้มเต็มท้องฟ้าเลยนะครับ คู่นี้เจอกันมา 6 ครั้งนะครับเป็นทางด้านของอินเตอร์มิลานเนี่ยถือสถิติเหนือกว่าชัดเจนนะครับชนะได้ถึง 4 นัดนะครับเสมอกัน 2 นัดซัสซูเอโลยังไม่เคยชนะ 6 นัดหลังที่ผ่านมานะครับล่าสุดเนี่ยเป็นอินเตอร์บุกไปเยือนแล้วก็ชนะมาได้2-1 ก่อนหน้านั้นก็ชนะได้ 2-1 สกอร์เดียวกันนะครับแต่ในบ้านของอินเตอร์มิลานปี 2020 เป็นอินเตอร์บุกไปเยือนชนะมาได้ถึง3-0นะครับเสมอกันในบ้านของอินเตอร์ 3-3 ปี 2019 เป็นอินเตอร์ชนะได้ 4-3 นะครับแล้วก็เสมอกัน0-0 ในปี 2019 นะครับในบ้านของอินเตอร์มิลานนะครับการเดินทางวันนี้ครับจากซัสซูโอโลมาที่มิลานนะครับ147 กิโลเมตรครับตารางคะแนนครับ อินเตอร์มิลานถ้านัดนี้ชนะนะครับขึ้นไปอยู่จ่าฝูงเลยนะครับ อยู่อันดับ2ครับ24 นัด54 คะแนนประตูได้เสียบวกอยู่35 ลูกนะครับซัสซูเอโลนะครับ25 นัดแล้วนะครับ30 คะแนนอยู่อันดับที่12ประตูได้เสียลบอยู่3 ลูกนะครับผม ทางด้านเจ้าบ้านก่อนเลยนะครับสถิติที่ผ่านมาเนี่ย6 นัดหลัง ฟอร์มเนี่ยเพิ่งแพ้ลิเวอร์พูลมานะครับในแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ย2-0นะครับก่อนหน้านั้นเสมอนาโปลี 1-1 ในการไปเยือนบอลถ้วยชนะโรม่ามาได้ 2-0 แพ้เอซีมิลานในศึกมิลานดาร์บี้2-1นะครับชนะเวเนเซียนะครับ2-1 เสมอกับเอมโปลี2-2 ทางด้านของทีมเยือนบ้างนะครับ6 นัดหลังเนี่ยแพ้3เสมอ2ชนะแค่1นัดนะครับในบอลถ้วยด้วยนะครับในบอลลีกยังไม่ชนะ ล่าสุดเสมอกับโรม่าได้นะครับ2-2 ไล่ตามตีเสมอได้นะครับในบอลถ้วยไปเยือนยูเว่นะครับแพ้มา 2-1 แพ้ซามโดเรียนะครับ4-0 ในการไปเยือนเสมอโตริโน่ 1-1 นะครับที่ชนะเนี่ยชนะกายารีนะครับในบอลถ้วย1-0 แพ้ฮาเลสเวโรนาในบ้านนะครับ4-2 นะครับ ผลงานนับเฉพาะเกมในบ้านของอินเตอร์มิลานนะครับเพิ่งแพ้ลิเวอร์พูลมาในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับ 2-0 ชนะโรม่า 2-0 นะครับแพ้เอซีมิลาน 2-1 ชนะเวเนเซีย 2-1 นะครับเสมอเอมโปลี 2-2 เสมอยูเว่นะครับ1-1 ทางด้านของซัสซูเอโลนะครับนับเฉพาะเกมเยือน เพิ่งแพ้ให้กับยูเว่ในบอลถ้วยมานะครับ 2-1 แพ้ซามโดเรีย 4-0 นะครับเสมอโตริโน่ 1-1 ชนะเอมโปลี 5-1 นะครับเสมอกับฟิออเรนติน่า 2-2 แล้วก็เสมอกับสเปเซียนะครับ2-2 คู่นี้หวังเป็นอย่างยิ่งว่าสกอร์สูงน่าจะมาด้วยนะครับก็ต้องรอลุ้นกันอีกทีนึงนะครับ เรตติ้งบ้างครับทางด้านของอินเตอร์มิลานเนี่ยอยู่ที่3คะแนนนะครับน่าจะมีความยากอยู่นิดนึงนะครับเพราะว่า นัดต่อไปเนี่ยต้องเก็บขุมกำลังแล้วก็ รอไปเยือนทางด้านของลิเวอร์พูลนะครับแต่ก็มีบอลลีกเตะกันก่อน2นัดนะครับ ทางด้านของซัสซูโรวันนี้5คะแนนแน่นอนครับเจอทีมลุ้นแชมป์แบบนี้นะครับ อินเตอร์มิลานก็หมายมั่นปั้นมือมากครับปีนี้ที่จะลุ้นแชมป์นะครับ ถ้าชนะนัดนี้ขึ้นจ่าฝูงแน่นอนครับหรือแค่เสมอก็ขึ้นจ่าฝูงนะครับ นัดหน้าอินเตอร์ไปเยือนเจนัวนะครับซัสซูโรเจอกับฟิออเรนติน่านะครับ ผู้เล่นบ้างครับขุมกำลังวันนี้ครับเจ้าบ้านขาดบาสโตนี่นะครับลงสนามไม่ได้นะครับโดนแบนนะครับอีกคนนึงบอโซวิกนะครับลงสนามไม่ได้นะครับกองกลางตัวหลักเลยนะครับ คอเรอารอเช็คความฟิตนะครับลงสนามไม่ได้อีกคนคือเวซิโน่นะครับแล้วก็บาเลล่านะครับ โดนแบนเนี่ย3คนเลยนะครับก็ต้องมาดูว่ามีผลกระทบต่อทีมยังไงนะครับในการเรื่องของการทำเกมรุกนะครับเพราะว่าคู่นี้เนี่ยอินเตอร์มิลานต่อถึงลูกครึ่งเลยนะครับทางด้านของทีมเยือนนะครับขาดเฟอร์รารี่นะครับกองหลังตัวหลักนะครับที่โดนแบนรอเช็คความฟิตของโทจานนะครับแล้วก็โอเบียงนะครับที่รอเช็คความฟิตอีกคนหนึ่งถ้า3คนนี้ลงสนามไม่ได้นะครับ เกมรับมีปัญหาแน่นอนนะครับที่จะต้องมาเยือนทางด้านของอินเตอร์มิลานรับมือลูกกลางอากาศของอีดินเชโก้นะครับรวมไปถึงมาร์ติเนสที่ลากเลื้อยอยู่ในแดนหน้าด้วยนะครับ เบลาดี้ของผู้มาเยือนเนี่ยยิงได้เยอะมากนะครับรวมไปถึงสแกมมาก้านะครับ ที่รวมกันเนี่ยยิงถึง19ลูกนะครับ ทีมของซัสซูโรเนี่ยเกมบุกค่อนข้างดีนะครับ คู่นี้ครับเป็นอินเตอร์มิลานครับต่อถึงลูกครึ่งเลยนะครับเรียกกันว่าสมาธิเนี่ยจดจ่ออยู่ที่ขึ้นไปเป็นจ่าฝูงนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับเหลาร้อยหลามองว่าอินเตอร์มิลานนะครับน่าจะชนะแล้วก็เก็บ3แต้มได้ไม่ยากนะครับต้องรอลุ้นเม็ดที่2กันต่อนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้เหลาร้อยหลาให้ต่อไปที่อินเตอร์มิลานนะครับลูกครึ่งครับผม ครบจบทั้ง4คู่นะครับมาทวนกันอีกทีนึงคู่แรกนะครับ ต่อที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครึ่งควบลูกนะครับคู่ที่2ต่อที่วูฟแฮมตันนะครับราคาเสมอคู่ที่3รองที่บาเลนเซียนะครับ ครึ่งลูกนะครับคู่ที่4ต่อที่อินเตอร์มิลานนะครับลูกครึ่งนะครับตัวนี้เน้นไปที่อินเตอร์มิลานนะครับ5ดาวของเรา น่าจะลุ้นแชมป์ดีกว่านะครับในบ้านของอินเตอร์แล้วก็เรียกฟอร์มเรียกความมั่นใจกลับมาที่จะเก็บสะสมไว้เจอกับลิเวอร์พูลในนัดต่อไปนะครับครบจบทั้ง4คู่แล้วนะครับวันนี้ก็ต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีอีกเช่นเคยแล้วก็กลับมาพบกันใหม่แบบนี้ทุกวันกับเหลาร้อยหลาครับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนครับสวัสดีครับ